เขียนได้เฮ้ย โอ้ย ต้องซื้อ ໃຜຂຽນວ່າດີໆ ໂອ້ ມີຄົນຂຽນແນ່ນະເຮີ້ຍ. ເພາະເຂົາບໍ່ໄດ້ຂຽນອີ່ຫຼີ ເຂົາເປັນຫຍັງກໍໄດ້.
ໃຜຂຽນມາບ້າ?
ຮະ?
ຂຽນມາບ້າ?
ບໍ່ຮູ້ ໄປຂຶ້ນມາໄປ.
ພໍ່ໄດ້ຂຽນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ອ້ວນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ກຳລັງຊິໄປສົ່ງໄອ້ອ້ວນໄປໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ມີກິນນີ້ບໍ່ລູກນົມນະ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ. ມັນບໍ່ມີຫຍັງ.
ໄປໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງອະ.
ມື້ນີ້ກຳລັງຊິສົ່ງເດັກໆໄປໂຮງຮຽນ. ມື້ນີ້ວັນຈັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຄົາລົບທຸງ ເຄົາລົບທຸງຊາດ. ໄອ້ອ້ວນຊິຢູ່ໜ້າບໍ່ ຫຼືຢູ່ຫຼັງເນາະ?
ຊາດລາວຕັ້ງແຕ່ໃດມາ
ຮ້ອງບໍ່ເປັນ.
ລາວທຸກທົ່ວໜ້າ ຮ້ອງແມ່ ເຊີນສູ່ສຸດໃຈ
ຊຸມເພິ່ນຊິເຄົາລົບທຸງມື້ນີ້. ໂອ້ຍ ພໍແລ້ວແຫຼະ.
ສາມັກຄີກັນເປັນກຳລັງ.
ໄອ້ແບງໄດ້ຢູ່ທີ່ເທົ່າໃດສາມີ ເຄົາລົບທຸງນະ?
ຮະ?
ນ້ອງໄດ້ຢູ່ທີ່ເທົ່າໃດເຄົາລົບທຸງນະ?
ໂອ້ໂຫ
ເຈົ້າໄດ້ຢູ່ທີ່ເທົ່າໃດລູກ? ເຈົ້າຢູ່ທີ່ເທົ່າໃດ?
ແລ້ວອັນນັ້ນກໍບໍ່
ອີກກ່ອງໜຶ່ງເດ້ນີ້ ເອົາໄດ້ໄໝນີ້? ເອົາ ມີຈ້າງແມ່ນີ້ ຢ່າຄ່ອຍມາຊິ. ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ ວຸ່ນວາຍຢູ່ ຕື່ນມາເລີຍນີ້.
ຖ່າຍແລ້ວ.
ກິດຈະວັດ ເອີຍ ກິດຈະວັດ <laughs> ກິດຈະວັດປະຈຳວັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂອງໄກ່ເນາະ ກໍຄືແບບສົ່ງນັກຮຽນໄປໂຮງຮຽນ ແລ້ວກໍມາຕະຫຼາດເນາະ ມາຂາຍເຄື່ອງ.
ເຮັດດີໆ ເຈົ້າກໍຈັດດີ
ມາຂາຍເຄື່ອງຢູ່ຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຮັບເດັກໆຢູ່ໂຮງຮຽນອີກ ແລ້ວກໍຂຶ້ນພາເຮືອນໄປອາບນ້ຳກ່ອນຕອນທ່ຽງພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍລົງຕະຫຼາດອີກ ຕອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາເຄື່ອງໃຫ້ດາວເຮືອງອີກ. ນີ້ແຫຼະສິ່ງທີ່ກັນມາຊ່ອຍດາວເຮືອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງໄກ່ມາຊ່ອຍດາວເຮືອງ ໄກ່ບໍ່ໄດ້ມາເກາະດາວເຮືອງເດີ. ຄຳເວົ້າຕາມຄວາມຈິງກໍມີແຕ່ໄກ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ທຸກຢ່າງເນາະທີ່ໄກ່ເຮັດໄດ້ ໄກ່ບໍ່ໃຫ້ດາວເຮືອງເຮັດດອກ ເລື່ອງແບບໜັກໆເນາະ ໄກ່ເປັນຜູ້ຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄກ່ເຮັດໄດ້ທຸກຢ່າງ. ດາວເຮືອງທີ່ລາວເປັນນະກໍຄືໃນຮ້ານ ກໍຄືແບບລາວເຈົ້າເຄື່ອງ ຂາຍເຄື່ອງເນາະ ອັນນັ້ນແນ່ນອນ ລາວເປັນ ລາວເກັ່ງ. ນີ້ເຂົາເຈົ້າເນາະ ຊິລົງທຸງ ກຳລັງຊິເຄົາລົບທຸງພີ່ນ້ອງ.
โอ้ยตุลากับพี่น้อง กู้กับ ลากตู่ไปเก่าๆพี่น้องเห็นละ ครูกำลังจัดระเบียบพี่น้องเล็กน้อย ให้เขาแถวอ่านร่วมทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ ບໍ່ໃຫ້ຈັກກະພັດ ແລະ ພວກຂາຍຊາດເຂົ້າມາລົບກວນ ລາວທັງມວນສູ່ເອກະລາດ ອິດສະຫຼະພາບຂອງຊາດລາວໄວ້ ຕັດສິນໃຈຊິເສັງເອົາໄຊ ພາຊາດກ້າວໄປສູ່ຄວາມວັດທະນາ. ตอนนี้เพิ่น นักเรียนกำลัง ครูกำลังให้นักเรียนให้คำขวัญของครูแล้วพี่น้องเนาะ เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปต่อกันอยู่ฮ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไก่กลับละ สวยแล้วพี่น้อง ให้ดาวเรืองกับน้องสาวเพิ่นไปเปิดถ้าแล้วนี่ ไก่มาส่งลูกๆ ก่อน
แม่นบ่
ยังก็ครับ เขาเจ้ารวมทุงแล้วข่อยจั่งมา อ่ะ เอายัง ประตู <laughs> ประตูทะลุขึ้นยังขาไก่อยู่เนี่ย
ตกเป็นเงินเท่าใดอันละนะ
หันหุ่นเลยพี่น้องเลย
ได้แล้วเราเงินมาเป็นอันอันไหนอะไร
เจ๊เฮาหันหุ่นแท้
หันหุ่นแล้ว ผู้บ่าวมันหอมแท้นี่
ผู้บ่าวไงเนาะ
ผู้บ่าวมาซื้อเครื่องนี้
บ่ โอ้ บัดนั้นบ่นี่ ห้องน้ำมีบ่ขี้ มีขี้ใส่ใจกันคักแท้
เอาหยอก โอ้ หยอก เอาขึ้นหน้าบูดแล้วบัดนี้
บูดในใจ โอ้ย
ถึงเมียแล้วบัดนี้ ธรรมดา คนแม่เลย ก็สิแลเลย
คือสิแล้วนางว่ะ
ป้าน่ะอยากขายเครื่องเล็กน้อยเนาะ
อืม
เออเมื่อวานในซอสวยกับมาท่ามากเครื่องเล็กน้อย
บ่
อยากขายอยู่หัก
มันมีหม่องว่างเหรอ เรื่องนะพี่น้อง
ก็สิได้เปิดอีกหันหนึ่ง
มันเต็มแล้ว
เล็กจนหัก อยู่หอให้เต็มคักเนาะ
อ๋อ
อยากขายอยู่เครื่องเล็กน้อยก็บ่
ก็เจ้าใส่แบบนี้คือแท้
คือบ้านนอก
บ่ เซ็กซี่ดีหุ่นงาม
คือเครื่องบ่ได้ซักบ่มีเสือนุ่ง บัดเมียนุ่งงามๆเลยว่าขี้ร้าย ได้แบบประมาณในใจในตัวเองเฮ้ยเจ้างามเด้อมื้อนี้ว่า
ก็งามอันนี้นะมัน
เอาย่อง
ขาย่องเด้อ
ตายเออหูแล้ว เจ้าย่องข่อยน่ะข่อยติดหนี้เจ้า60,000มา เห็นบ่ เพราะว่าเจ้าจะย่องข่อย
เออ
แต่ละมื้อเจ้าบ่เคยย่องมีแต่ว่า ไม่ขี้ร้ายว่ะจะเป็นเท้าว่ะ
อืม
เจ้าหัวเจ้าเนาะ มื้อนี้วันจันทร์ คนร้ายได้มื้อนี้วันจันทร์
วันแรกของสัปดาห์
มาแล้ววันแรกนี่คนร้ายว่ะ
ก็เรื่องสั่งเสือมาใหม่แล้วพี่น้องนี่ อันนี้บ่มีกาเนาะ แต่ผ้านิ่มๆพี่น้องเอ้ย
ที่เจ้าถามเลยบางคนก็โอ้ยนุ่งกะแขร้ายเลยนะ
ก็แขนลายเนาะลาคอร์ลาย มันลายไผก็ใส่แต่กาขอกาแขนด้วยนี่ เขาก็เลยอยากถามมัน เนี่ยผ้าคล้ายๆกันเลยพี่น้อง
ตัวนี้นุ่มกว่าได้
อืมแต่ตัวนี้มันสนุกกว่า
ตัวบกกะแขนะนุ่ม
อืม
เสือเอ็มซีเลย เจ้านุ่งคือเลย
บ่ ยังจ่อยใส่เสื้อนี่
แม่นบ่จอยบ่
เออ
ถ้าใส่แบบทรงนั้นนี่ละใครแน่
เออใส่ทรงนี้นะใครนี่ พอทรงแล้วมันหัดหุ่นโพดดิ มันเรียบนะ
บ่มันก็บ่ได้ฮัดแต่ว่าแอวมันบ่ยุ่งนะแอวยุ่งก็ยังหุ่นไปทำไปมาเอาเจ้านุ่งเสื้อน้ำเจ้านุ่งนี่แหละคือเลย
อืม
ทุกคนสิมืด
บ่มันบ่จ่อยเด้ เสื้อแบบนี้
อันนี้
นี่พี่น้อง
นะ
เสื้อที่ไก่ใส่ มันก็เบิ่งบ่คือจ่อยปานใดเนาะ ผู้บางคนก็มาคอมเมนต์ว่าไก่จ่อยแรงเนาะหากว่าคอมเมนต์ยังอยู่ในดอกพี่น้อง
โอ้ยน้ำหนักก็ลืมเก่าอยู่
เออ น้ำหนักเลินเก่าอยู่ จ่อยแรงของยังจ่อยแรงซ้ำกันหลายว่าซั้น ว้าวกัน คักเนาะ คอมเมนต์ก็คอมเมนต์
หลายแล้ว
โหดร้ายเกิน เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำหนักไก่ขึ้นกว่าเก่าอยู่พี่น้องเออแต่หน้าไก่โครงหน้าไก่มันสิลง เพราะว่า
เขาเบิ่งแต่หนา
อืม
เขาจะเบิ่งแต่โครงตะกี้เจ้าก็บ่ได้อ้วนเบิ่ง
แม่น
มีแต่จอย
เพราะว่า <coughs> นับมื้อมันแฮ่งก็ดึงเข้าดึงเข้าเรื่อยเนาะพี่น้องแขวไก่ ปีหน้าแฮ่งสิลงกว่านี้ซ้ำบ่จัก เอาล่ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ่าวลุงสมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง สบายดี มาแค่
งามอีหลีเมียไผน้อ
มีทุกสุดอยู่